มีคำโบราณกล่าวเอาไว้ว่า ห้ามกินปลาชนิดที่ปล่อย จริงหรือ แก้วนำเรื่องนี้มาอ่านให้ฟังค่ะ ปลาดุกย่างเป็นเหตุ จากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมะปฏิบัติ เล่มที่1ในตอนท้ายของเสียงอ่านนี้ นอกจากคำสอนของหลวงพ่อจรัญแล้ว แก้วมีคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่จะสรุปความในเรื่องนี้ให้ฟังกันด้วยค่ะ จะได้เข้าใจกันอย่างถูกต้อง เมื่อเรารดน้ำมนต์หลวงพ่อแพรเสร็จแล้ว คุณอำนวยก็บอกกับข้าพเจ้าว่า ออกจากนี่เราจะไปวัดอัมพวันกัน หลวงพ่อองค์นี้ดีทางไหน ข้าพเจ้าถามคุณอำนวยผู้แนะนำ ท่านเก่งทางนั่งทางใน และทางวิปัสสนากรรมฐาน คุณอำนวยชี้แจงขึ้น ท่านเก่งทางวิปัสสนากรรมฐาน มันก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่เกี่ยวอะไรกับเราผู้เป็นฆราวาส ข้าพเจ้ายังไม่หายสงสัย เกี่ยวสิ ทำไมจะไม่เกี่ยว ยิ่งคนซวยๆอย่างผู้ว่า ยิ่งเกี่ยวมากขึ้น เพราะอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่า เรื่องที่ซวยอยู่เวลานี้ มันเป็นมาอย่างไรกัน คุณอำนวยชักฉุน เพราะความขี้สงสัยของข้าพเจ้า รู้แล้วจะมีประโยชน์อะไร ไปพบท่าน แล้วจะหายซวยกระนั้นหรือ คุณอำนวยเกาหัวยิกยัก คงจะโมโหที่ข้าพเจ้าสงสัยไม่หยุด พระที่นั่งทางในได้นั้น ย่อมมองเห็นอดีตและอนาคต เขาเรียกว่ามีทิพจักษุ หรือญาณจักษุ เข้าใจหรือยัง เมื่อพวกเราไปถึง มีอุบาสกอุบาสิกานั่งอยู่ก่อนแล้ว 4-5 คน พอคณะของพวกเราประมาณ10กว่าคนไปถึง บรรดาท่านเหล่านั้นก็ลาหลวงพ่อกลับ คุณอำนวยนำพวกเราไปนั่งใกล้ๆ หลวงพ่อท่านมีตำแหน่ง เป็นพระครูภาวนาวิสุทธิ์ ชาวบ้านแถบนั้นเรียกท่านว่าพระครูจรัญ ดูท่าทางเป็นคนเคร่งศีลและเคร่งวินัย การพูดจาตรงไปตรงมา ทำถูก ท่านก็ว่าถูก ทำผิด ท่านก็ว่าผิด ผมมาวันนี้ นอกจากมากราบนมัสการท่านแล้ว ก็ยังได้แนะนำเพื่อนมาคนหนึ่ง ที่เขาประสบเคราะห์กรรม หลวงพ่อจรัญจึงถามขึ้นว่า ไหน คนไหน คุณอำนวยก็ชี้มือมายังข้าพเจ้า อ้อ คนนี้นะเหรอ ท่าทางดีนี่ ไม่เลวเลย แต่หน้าตาดูจะหมองคล้ำไปสักหน่อย คนกำลังมีเคราะห์ก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวอาตมาจะนั่งหลับตาดูซิว่ามันเป็นเรื่องอะไรกัน เมื่อพูดจบ ท่านก็นั่งหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง พอท่านลืมตาขึ้น คุณอำนวยก็ถามว่า เป็นยังไงครับหลวงพ่อ พอจะไหวไหม รายนี้อาการหนัก มีคนจะมาดักยิงที่บ้านพัก แต่ยิงไม่ได้ เพราะที่นั่นมีพระภูมิเจ้าที่แรง ท่านคอยคุ้มกันอยู่ ทำให้คนที่ไปดักยิง มันมองไม่เห็นตัว ความจริง มันไปเฝ้าอยู่นอกรั้วบ้านหลายวัน ไม่มีโอกาสเห็นตัวโยมคนนี้ มันเลยเลิกล้มความตั้งใจ ยังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระเก่าแก่ ซึ่งแขวนอยู่ที่คอ คอยคุ้มกันอยู่อีกองค์หนึ่ง ทำให้คนคิดร้าย ทำอันตรายได้ยาก แต่ระยะนี้ พ้นเคราะห์เหล่านั้นมาแล้ว คงไม่เป็นอะไร หมั่นทำบุญสุนทานมากๆหน่อย แล้วเหตุที่มีเคราะห์มากถึงขนาดนี้ มันเนื่องมาจากอะไรกันครับหลวงพ่อ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ แต่อาตมานั่งหลับตาดู ทบทวนอยู่ 2-3 ครั้ง ผลออกมาเหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งอาตมาก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน งงเรื่องอะไรครับหลวงพ่อ งงเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะสิโยม โยมรู้ตัวว่าโยมกำลังมีเคราะห์ โยมก็ซื้อลูกปลาตัวเล็กๆ ไปปล่อยลงน้ำ เพื่อช่วยชีวิตของลูกปลาเหล่านั้น เรื่องนี้โยมทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่หรือไม่ ใช่ครับหลวงพ่อ ผมรู้ตัวว่าตัวเองกำลังมีเคราะห์ ดวงไม่ดี ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว การปล่อยนกปล่อยปลา เป็นการช่วยชีวิตสัตว์ ไม่เห็นจะผิดบาปอะไรนี่ครับ หลวงพ่อจรัญจึงพูดอีกว่า ถ้าเพียงเอาไปปล่อย นอกจากจะไม่บาปแล้ว ยังจะได้บุญอีกด้วย แต่เรื่องมันไม่ยุติแค่นั้น มันยังมีเรื่องยืดเยื้อต่อมาอีกนะสิโยม ยืดเยื้อยังไงครับ หลวงพ่อจรัญจึงเล่าว่า หลังจากที่โยมเอาเขาไปปล่อยแล้ว โยมก็ไปจับเขามากินอีกนะสิ ตอนนี้แหละที่บาปหนัก จวนจะแก้ไม่ตกอยู่แล้วรู้ไหม เท่ากับเราอธิษฐาน เมื่อเวลาจะปล่อยเขาลงน้ำ ว่าจงไปอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด เราปล่อยชีวิตเจ้าแล้ว เราช่วยชีวิตเจ้าให้ยั่งยืนต่อไปแล้ว เจ้าเวรนายกรรม ขอให้มารับส่วนกุศล ในการปล่อยชีวิตในครั้งนี้ด้วย แต่จากนั้นไม่นาน โยมก็ไปจับเขามากินอีก เท่ากับกลับคำสัตย์อธิษฐาน จึงทำให้เจ้าเวรนายกรรมเขาโกรธมาก โยมจึงต้องรับเคราะห์อยู่อย่างนี้ไงล่ะ นี่แหละ ที่อาตมาว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ อาตมาดูคนมาเยอะแยะ ไม่เคยพบเห็นเรื่องอย่างนี้มาก่อน ข้าพเจ้าบอกกับหลวงพ่อว่า เรื่องนี้ไม่จริง ข้าพเจ้าปล่อยนกปล่อยปลาจริง แต่เมื่อปล่อยลงคลองแล้วก็แล้วกัน ไม่เคยไปตามจับมากินอีก เพราะจะรู้ได้อย่างไร ว่าตัวไหนคือตัวที่ข้าพเจ้าปล่อย เพราะข้าพเจ้าไม่ได้ทำเครื่องหมายเอาไว้ จะไปจำปลาแต่ละตัวได้อย่างไร เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ที่หลวงพ่อว่า จึงไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน สงสัยเรื่องนี้ หลวงพ่อคงจะดูผิดเสียแล้ว อาตมาไม่ได้ว่าโยม ว่าโยมตั้งใจจับปลาที่ปล่อยสะเดาะเคราะห์มากิน แต่อาตมาหมายความว่า โยมกินปลาที่โยมสะเดาะเคราะห์เข้าไป ลองไปนึกทบทวนให้ดีเถิด วันนั้น ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กินข้าวเย็นที่วัดอัมพวัน เพราะเกรงว่าจะกลับกรุงเทพค่ำ ไม่อยากจะขับรถกลางคืน เพราะกำลังมีเคราะห์อยู่ด้วย ต่อมาอีกหลายวัน ข้าพเจ้าจำได้ว่า ทางอัยการเขาได้นัดส่งฟ้องข้าพเจ้า ต่อศาลจังหวัดตราด ซึ่งข้าพเจ้าอยู่ในฐานะจำเลย ก็จะต้องเดินทางไปที่จังหวัดตราด เพื่อไปฟังคำฟ้องในศาล หลังจากที่อัยการฟ้องเสร็จ ศาลก็นัดสืบพยาน โดยสืบพยานโจทก์ก่อนในชั้นต้น ศาลได้นัดเดือนละ2 ครั้ง ทางทนายของข้าพเจ้า แนะนำให้เตรียมพยานเอาไว้บ้าง และให้ติดต่อกับเขาเสียแต่เนิ่นๆ ข้าพเจ้าจึงนึกถึงนายโกสุม คนขับรถของข้าพเจ้า เขาควรจะเป็นพยานให้ข้าพเจ้าได้ ไม่ว่าข้าพเจ้าไปไหน เขาก็มักจะไปด้วยเสมอ ข้าพเจ้าจึงคิดว่า ควรอ้างเขาเป็นพยานสักคนหนึ่ง เมื่อออกจากศาลแล้ว ข้าพเจ้าก็ไปหาเขาที่บ้านพัก บ้านพักของเขาอยู่ในบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ข้าพเจ้าเคยพักอยู่นั่นเอง เมื่อไปถึงไม่พบเขาอยู่ที่บ้าน ภรรยาเขาบอกว่า โกสุมไปวิทปลา ลอกสระน้ำอยู่หลังจวน ข้าพเจ้าจึงเดินอ้อมไปทางหลังจวน จนถึงสระน้ำใหญ่ สระแห่งนี้มีมานานแล้ว เพราะสมัยก่อนยังไม่มีน้ำประปาใช้ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยก่อนๆได้ใช้น้ำในสระนี้อาบกิน แต่เมื่อมีน้ำประปาใช้ สระนี้ก็ถูกทิ้งไว้เฉยๆ พอถึงหน้าแล้ง น้ำก็จะแห้งถึงก้นสระ โกสุมจึงถือโอกาสลอกสระ แล้วเอาปลาที่อยู่ในสระมาทำกินเป็นอาหาร เมื่อข้าพเจ้าเดินไปถึงปากสระ โกสุมเห็นเข้า ก็รีบตะกายขึ้นมาบนขอบสระ ชี้ให้ข้าพเจ้าดูปลาดุก ปลาช่อนตัวเท่าแขนหลายตัว ปลาดุกอุยแต่ละตัวนั้น ถ้าได้ย่างจิ้มน้ำปลาพริก กินกับข้าวร้อนๆ ก็คงจะอร่อยดีไม่น้อย ปลาดุกอุยตัวโตๆทั้งนั้น ข้าพเจ้ากล่าวขึ้นลอยๆ ปีกลายนี้ ผมก็วิทย์บ่อหนหนึ่งแล้ว ตอนนั้นท่านยังเป็นผู้ว่าอยู่ ผมยังเอาปลาไปให้ท่านกินตั้งหลายตัว ท่านคงจำได้ ตอนนั้นมีปลาดุก ปลาหมอ ปลาช่อน ท่านยังบอกเลยว่า ปลาดุกย่างอร่อยดี และข้าพเจ้าก็ทบทวนดู นึกถึงเหตุการณ์หนึ่งได้ จำได้ว่าเมื่อข้าพเจ้าย้ายมาเมืองตราดใหม่ๆ ข้าพเจ้าไปตลาด และได้ซื้อลูกปลาดุก ปลาหมอ ปลาช่อน ซื้อมาเป็นจำนวนมาก มาปล่อยลงในสระน้ำแห่งนี้ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ตามคำทำนายของซินแสหมอดู จากนั้นต่อมาอีกหลายเดือน ผู้บัญชาการเรือนจำได้นำนักโทษหลายคนมาขออนุญาตข้าพเจ้าขุดลอกสระ โดยอ้างว่าสระตื้นเขินมากแล้ว ตอนนี้น้ำแห้งขอด ควรจะได้ขุดลอกเสีย พอถึงหน้าฝนก็จะได้น้ำเต็มสระ และเป็นน้ำที่ใสสะอาด ข้าพเจ้าเห็นว่าผู้บัญชาการเรือนจำมีเหตุผลดี ข้าพเจ้าจึงอนุญาตให้เขาขุดลอกสระ บังเอิญวันนั้น ข้าพเจ้าจำได้ว่ามีราชการไปออกท้องที่ กว่าจะกลับมาก็เย็นมากแล้ว จึงได้ชวนพรรคพวกมานั่งตั้งวง ขณะที่กำลังดื่มเหล้าอยู่นั้น โกสุมก็เดินขึ้นมา ถือจานใบใหญ่ ในจานมีปลาดุกย่างตัวโตๆ ประมาณ 3-4 ตัว เย็นวันนั้น ข้าพเจ้ากินข้าวกับปลาดุกย่างอย่างอร็ดอร่อย เมื่อนึกได้ดังนั้น ข้าพเจ้าก็เกิดเฉลียวใจ จึงได้ถามโกสุมว่า ปลาดุกที่ลือเอาไปให้อัวกินเมื่อปีกลาย เป็นปลาดุกที่วิทย์จากสระนี้หรือ โกสุมตอบว่า ใช่แล้วครับ วันนั้นผู้คุมเขาเอานักโทษมาขุดลอกสระ ผมเลยถือโอกาสผสมโรง ผลัดผ้าเขามาลงจับปลากับเขาด้วย ผมได้ปลามาขังโอ่งไว้ตั้งหลายสิบตัว ผมเห็นปลาดุกตัวโตๆ เนื้อเหลืองดี เลยย่างเอาไปให้ท่านรับประทาน เมื่อเขากล่าวจบ เขาก็มองหน้าข้าพเจ้า ใครจะถามว่า ข้าพเจ้ามาถามเขาทำไม ตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็คงเป็นปลาดุกที่ผมเอามาปล่อย ตอนที่ย้ายมาเป็นผู้ว่าใหม่ๆนะสิ ปล่อยเขาแล้ว เราก็เอาเขามากินอีก ข้าพเจ้าบอกโกสุมด้วยความกังวล ผมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง เพราะเห็นว่ามันเนื้อเหลืองๆ ตัวโตๆ คิดว่าท่านคงชอบ ผมก็ไม่ทราบมาก่อน ว่าท่านเคยเอาปลามาปล่อยที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ กินเข้าไปแล้วก็แล้วกันเถอะครับท่าน เมื่อเราไม่เจตนา มันก็คงจะไม่บาปมากนัก เขากล่าวปลอบใจข้าพเจ้า ไม่บาปกับผีอะไรล่ะ หลวงพ่อท่านบอกว่า แบบนี้น่ะ บาปหนักมากนะ ต้องรับเคราะห์กรรมไปอีกนาน เมื่อพูดจบ ข้าพเจ้าก็ลาเขากลับ ส่วนเรื่องที่จะขอให้เขาเป็นพยาน ข้าพเจ้าก็ลืมสนิท ตอนขากลับจากจังหวัดตราด ข้าพเจ้านั่งครุ่นคิดมาตลอดทาง นึกถึงคำพูดโต้ตอบที่วัดอัมพวัน เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่ผมปล่อยชีวิตเขาไปแล้ว แล้วจะจับเขามากินอีก วันนั้นหลวงพ่อจรัญกล่าวว่า เป็นไปได้แน่นอน แล้วก็เป็นแล้วด้วย อาตมานั่งทางใน แล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่า ทำไมโยมถึงทำเช่นนั้น ข้าพเจ้าคิดสับสน จนบอกไม่ถูก ว่าทำไมเรื่องราวในชีวิตของเรา จึงได้ยุ่งเหยิง สับสนวุ่นวายถึงขนาดนี้ เรื่องที่แก้วเพิ่งอ่านจบ เรื่องปลาดุกย่างเป็นเหตุ เจ้าของเรื่อง คุณปัญญา ฤกษ์อุไร จากหนังสือกฎแห่งกรรมของวัดอัมพวันค่ะ เนื้อหาในเรื่องนี้ แก้วได้มีโอกาสคุยกับพี่นรินทร์ คุณนรินทร์ จริโมภาส ในหนังสือกฎแห่งกรรม ชื่อพระนรินทร์ สุภากาโร สมัยที่บวชอยู่ พี่นรินทร์จะเป็นพระอุปถากที่ดูแลรับใช้หลวงพ่อจรัญอย่างใกล้ชิด และยังเป็นกำลังสำคัญในการจัดทำหนังสือกฎแห่งกรรมด้วยค่ะ พี่นรินทร์ได้ขยายความให้แก้วฟังว่า หลวงพ่อจรัญท่านไม่ได้ห้ามให้เรากินปลาชนิดที่ปล่อย แต่หมายถึงว่า ปลาที่เราปล่อยไปแล้วเพื่อสะเดาะเคราะห์ เราไม่ควรจับมากินอีก เช่น เราปล่อยปลาที่บ่อนี้ แต่เราก็ตกปลาจากบ่อนี้ขึ้นมากิน แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ดีที่จะกินปลาชนิดที่เราปล่อย เกรงว่าจะเป็นตัวเดียวกัน เราก็ไม่ต้องกิน พี่นรินทร์บอกว่าอยู่ที่เจตนา ยกตัวอย่าง พระท่านทำบุญปล่อยปลามากมาย แต่โยมนำปลามาถวายเป็นภัตตาหาร พระท่านก็ต้องฉัน แต่ท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะอยากทานปลาที่ท่านปล่อยไป ดังนั้นเมื่อญาติโยมนำมาถวาย ท่านก็ต้องฉัน เป็นการฉันเพื่อบำรุงร่างกายเท่านั้น แก้วก็ถามพี่นรินทร์ว่า แล้วทุกวันนี้พี่นรินทร์กินปลาชนิดที่ตัวเองปล่อยหรือเปล่า พี่นรินทร์บอกว่า พี่กินหมด แต่จะไม่ซื้อปลาที่มีชีวิตมาทำอาหาร จะซื้อปลาที่ตายแล้วเท่านั้น สิ่งสำคัญค่ะ คือห้ามสั่งฆ่า อันนี้บาป 100% แน่นอน และข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่แก้วอ่านเจอนะคะ จากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษ เล่มที่ 11 หน้าที่ 110 เป็นคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีคนถามหลวงพ่อว่า ลูกมีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง การที่เราปล่อยปลา จะเป็นปลาดุกก็ดี ปลาหมอก็ดี ปลาไหลก็ดี คนโบราณถือนักถือหนาว่า ปลาตัวไหนปล่อยไปแล้ว จะเอามารับประทานไม่ได้ ปล่อยปลาไหล ก็ห้ามกินปลาไหล ปล่อยปลาดุก ก็ห้ามกินปลาดุก ลูกเป็นคนธรรมะธัมโม ก็ต้องพึ่งหลวงพ่อ ช่วยชี้แจงด้วยว่า ลูกจะเชื่อโบราณ หรือเชื่อหลวงพ่อดีเจ้าคะ ฉันก็เห็นด้วยกับโบราณท่านนะ ปลาตัวไหนที่ปล่อยไปแล้ว ก็ห้ามกินตัวนั้น อย่าเอามากินนะ ปลาดุกก็เหมือนกันนะ ปล่อยตัวไหน ตัวนั้นก็ห้ามจับมากินนะ แต่ปลาดุกตัวอื่นกินได้ ผู้ถามจึงถามอีกว่า มันไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านตอบว่า มันไม่เกี่ยวกัน มันเป็นอภัยทาน ปล่อยให้เขารอดชีวิตใช่ไหม ปลาที่ควรปล่อย คือปลาที่เรารู้ว่ามันจะต้องตายแน่ๆ เช่นปลาตามแอ่งน้ำ เวลาฝนตกน้ำมันขัง ถ้าน้ำแห้ง ปลาตายแน่ๆ หรือปลาที่เขาขายในตลาด ยังไงก็ตายแน่ๆ แบบนี้ควรช่วย แต่ปลาที่ใส่ถุงแล้วเร่ขายตามหน้าวัด ปลาพวกนี้ถูกจับมาขาย อันนี้ก็ต้องคิด สำหรับตัวแก้วเอง แก้วปล่อยปลาต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน เป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วค่ะ ทุกครั้งที่แก้วลงรูปปล่อยปลา เพื่อให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน จะถามแก้วเข้ามาว่า ทุกวันนี้แก้วยังกินปลาชนิดที่แก้วปล่อยหรือเปล่า คำตอบของแก้วก็คือ ถ้าอยู่ในจุดที่เลือกได้ มีอาหารหลายอย่างให้เลือกกินในวันนั้น แก้วก็จะไม่กินปลาชนิดที่แก้วปล่อย แต่ถ้าอยู่ในสถานที่ที่เลือกไม่ได้ แก้วก็กินค่ะ หลวงพ่อจรัญท่านสอนเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม อย่าจับให้มั่น อย่าคันให้มันตาย ถ้าเราตั้งสัจจะว่าเราจะไม่กินปลาชนิดนี้แน่ๆ แต่ปรากฏว่า ปลาชนิดนี้มาในลักษณะของการแปรรูป อาจจะผสมอยู่ในน้ำพริก ซึ่งเราไม่รู้มาก่อน และเรากินเข้าไป เราก็อาจจะผิดสัจจะ โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่แก้วจะไม่ทำแน่นอน คือการสั่งฆ่า เมื่อไม่นานนี้ค่ะ มีกัลยาณมิตรถามมาในเพจว่า ก่อนที่แก้วจะปล่อยปลา ควรจะต้องมีคำกล่าวอะไรหรือเปล่า ดังนั้นจะเล่าให้ฟังเป็นการทิ้งท้ายในคลิปเสียงนี้ วิธีการปล่อยปลาที่แก้วปฏิบัติมาเกือบ10 ปีก็คือ แก้วจะเลือกซื้อปลาที่ตลาดสด หรือที่เรียกกันว่าปลาหน้าเขียง คือปลาที่ต้องถูกฆ่าเพื่อนำไปเป็นอาหารแน่ๆ แก้วจะซื้อจากแผงปลา หรือไม่ก็ร้านที่ขายปลาย่าง อันนี้ทำบ่อยมากค่ะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 50 กว่าตัว แก้วจะทำบุญส่วนตัวแบบนี้ค่ะ เดือนละ 1-2 ครั้ง ก็เข็นรถไปที่ริมคลอง และแก้วก็เทปลาทั้งหมดปล่อยลงแหล่งน้ำ เราช่วยชีวิตเจ้าได้เท่านี้นะ ดูแลตัวเองให้ดีนะ คือวิธีส่วนตัวที่แก้วปฏิบัติ แก้วจะไม่จับถัง ไม่มาจับถุงใส่ปลา แล้วอธิษฐานก่อนปล่อย เพราะการปล่อยปลาของแก้ว วัตถุประสงค์ คือการช่วยชีวิตพวกเขา ให้รอดพ้นจากการถูกฆ่า และถูกกักขัง แก้วเคยอยู่ในบรรยากาศของการปล่อยปลาเป็นหมู่คณะ มีการอธิษฐานจิต ขอให้ได้อานิสงส์ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งระหว่างนั้น แก้วเห็นปลาหลายตัว มันก็ดิ้นในถัง แล้วคีบก็ข่วนกันเอง บาดเจ็บกันเอง เวลาซื้อปลามาปุ๊บ แก้วจะรีบปล่อยลงน้ำอย่างเร็วที่สุด เมื่อปล่อยลงน้ำไปแล้ว เขาได้รับอิสรภาพแล้ว แก้วจึงแผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศลที่เกิดขึ้น ส่วนตัวแล้ว แก้วจะไม่ค่อยขออะไรให้กับตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะครูบาอาจารย์ของแก้วสอนว่า การทำบุญที่ถูกต้องคือการสละออก ไม่ใช่ทำบุญเพื่อเพิ่มอัตตาหรือกิเลสให้กับตัวเอง สิ่งที่แก้วจะอธิษฐานให้กับตัวเอง คือขอให้ข้าพเจ้า เป็นคนที่สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและพระพุทธศาสนาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะวิธีการปล่อยปลาก็ดี จะเป็นวิธีการเลือกปลาที่ปล่อยก็ดี สิ่งที่แก้วเล่าสู่กันฟังในตอนท้ายนะคะ เป็นวิธีที่แก้วปฏิบัติ แล้วชีวิตของแก้วดีขึ้นเรื่อยๆ บางทีก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า ชีวิตของแก้วที่มีอิสระอย่างทุกวันนี้ อยากจะทำอะไรก็ได้ทำ อยากจะไปไหนก็ได้ไป อาจจะมาจากผลบุญของการให้อิสระกับชีวิตเหล่านั้นเช่นกัน แต่ใครที่จะอธิษฐานจิต หรือสวดมนต์ หรือมีคำกล่าวก่อนปล่อยปลา ตามที่ตนเองถนัด ตามที่ตนเองอยากกล่าว ก็ไม่ได้ผิดนะคะ ขึ้นอยู่กับความสุขทางใจของแต่ละคน แก้วแค่อธิบายให้เห็นภาพว่า ถ้าเราเป็นปลา คุณยังไม่ได้ช่วยชีวิตเราเลย คุณยังไม่ได้ปล่อยเราเป็นอิสระเลย แต่คุณกลับมาขอ ถ้าคุณปล่อยเราแล้ว ขอให้คุณได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ มันก็อาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะการปล่อยปลา เราควรจะวางใจของเราในการทำบุญ ว่านี่คือการช่วยชีวิต และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คงจะตอบคำถามในใจของทุกคนได้แล้วว่า ห้ามกินปลาชนิดที่ปล่อย จริงหรือ ลองไปพิจารณาตามคำสอนของหลวงพ่อจรัญ และตามคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สุดท้ายนี้ บุญกุศลใดที่เกิดจากการปล่อยปลาของแก้ว ตลอดเกือบ10 ปีที่ผ่านมา ขอให้กัลยาณมิตรทุกคนที่ได้รับฟังเสียงอ่านนี้ จงได้เป็นผู้มีส่วนในบุญที่แก้วทำ เสมือนว่าได้เป็นผู้ปล่อยปลาด้วยตนเอง แก้วขออนุโมทนาค่ะ ปลาดุกย่างเป็นเหตุ จากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่1 เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม